สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องหลอนหลอนไดอารี่ วันนี้ทีมงานก็จะมาเล่าเรื่องความเป็นมาของธี่หยด และความเป็นมาของปอบที่อยู่ในเรื่องธี่หยด ว่ามีความเป็นมาอย่างไร เชิญทุกท่านรับชมได้แล้วนะครับ คำว่าธี่หยดนั้นคืออะไร ธี่หยดเป็นเรื่องราวสยองขวัญของกระทู้ผีฟีเวอร์ ชื่อของกระทู้ Rhythm in the Air เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว โดยเหตุการณ์ได้ย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีก่อน มีครอบครัวหนึ่ง มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน พี่คนโตชื่อยักษ์ พี่ยักษ์ ยอด ยศ และก็หยาด แย้ม ยี่ครับ ทั้งหมด 6 คน เป็นผู้หญิง 3 คน เป็นผู้ชาย 6 คนนะครับ โดยเหตุการณ์ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อ 3 พี่น้องผู้หญิงทั้ง 3 คน อยู่ในพื้นที่กันดาร ได้เดินผ่านไปโรงเรียนทุกวัน โดยที่จะไปขึ้นรถสองแถวเพื่อจะไปโรงเรียน ได้ผ่านต้นไทรยักษ์ในทุกๆวัน ต้นนั้นก็จะมีศาลร้างนะครับ พอเดินไปปุ๊บ ก็จะไปถึงโรงเรียนช้าหน่อย แต่พอหลังจากนั้น หลังจากกลับจากโรงเรียน น้องคนเล็กก็เห็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ยืนอยู่ในนั้น ซึ่งไม่รู้เป็นใคร และก็ไม่มีอะไร วันนั้นเด็กๆทุกคนก็เดินกลับบ้านกัน เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นวันนั้นเอง แย้ม น้องสาวของหยาด ก็ได้ไปเที่ยวงานวัดด้วยกัน มีอาการที่ไม่สบายและยังฝืนที่จะขึ้นชิงช้า หลังจากนั้น ก็เห็นผู้หญิงแก่ๆมายืนชี้หน้ามอง ทำให้แย้ม ยี่ หยาดตกใจมาก และรีบลงมา และบอกพ่อว่าแย้มไม่สบาย และรีบกันพากลับบ้าน และคืนนั้นเองทุกคนก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แย้มรู้สึกไม่หิวข้าว อยากให้หยาดพาขึ้นไปนอน พอหลังจากนอนเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็ได้หยาดก็ได้ยินเสียงมาดังมาว่า ธี่หยด ธี่หยด ก็จะมีอาการมึนๆ และจะหลับไปทันที ถ้าไม่มีอาการทำให้ตัวเองเจ็บหรืออะไรทุกอย่างตัวผู้ฟังก็จะหลับทันที พอเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น โดยที่ไม่รู้สาเหตุ โดยความเชื่อส่วนตัวครอบครัวนี้จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เท่าไหร่ และพี่ชายคนโตยักษ์เป็นคนผงผาง อยากให้น้องหาย จึงไปตามจ่าประดับ ผู้ที่เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้านมาช่วยดู พอมาถึง ผีปอบตนนี้ก็เล่นกับจิตใจคน พูดต่างๆนานาทำให้จ่าประดับหลงเชื่อว่าไม่มีผีเข้าสิง เป็นคนไข้ธรรมดาเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นนานๆเข้า แย้ม ก็มีอาการเปลี่ยนไปชอบเดินไปหลังบ้าน ไปที่เงามืดและหายวับไปที่ ความมืด ทุกคนก็แปลกใจออกไปตามหาแย้ม โดยยักษ์ ได้ถือปืน ที่สามารถต่อกรกับผีได้ ยักษ์ได้ยิงผีไป แต่ก็นั่นแหละครับ ปืนไม่มีอาคมไม่สามารถทำอะไรผีได้ ผีตนเนี้ย เคยครอบครองร่างของยายช่วย ยายแก่ๆคนที่เคยมอง หยาดตอนกลับบ้าน เขาได้เจอร่างใหม่ที่สมบูรณ์ เพราะร่างนี้เคยเป็นคนเหนือคน เพราะ หยาดเคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว หลังจากที่เป็นไข้ป่า ทุกคนในครอบครัวคิดว่าหยาดจะตายแล้ว แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ ก็กลายเป็นร่างที่ผีปอบตนนี้ต้องการมากที่สุด และในวันนั้นเอง เจ้าผีตนนี้ก็กระโดดปีนเข้ามาหน้าต่าง เพื่อมาทำร้ายหยาด และได้นำฟันของหยาดไป ในขณะนั้นเอง ลุงจ่าประดับและยักษ์ได้ไปตามหายายช่วยที่บ้าน แต่ก็สายเกินไปแล้ว เพราะว่ายายช่วยได้ทำพิธีการย้ายร่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วได้ปิดชีพตัวเองฆ่าตัวตาย ลุงจ่าก็บอกว่าการย้ายร่างที่จะดีได้ต้องใช้ฟันของผู้นั้นเท่านั้น และถ้ามีร่างดีกว่า ผีตนนั้นก็จะย้ายไปร่างที่ดีกว่า แล้วทิ้งร่างเก่าให้ตายไป พอเหตุการณ์เริ่มไม่ดีขึ้น จ่าประดับก็ไปตามลุงพุทธ ลุงพอมีวิชาอาคม มาช่วยดูอีกแรงหนึ่ง พอเข้าไปเท่านั้นแหละ ลุงเขาก็สังเกตเห็นอะไรผิดปกติในกอไผ่ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วพาไปเจอแย้ม แย้มก็มีอาการ เรียกให้แม่ช่วย คือเล่นกับจิตใจแม่นะครับ คือแบบอยากให้แม่สนใจเป็นผีอ่ะ พอลุงพุธเอาขี้ผึ้งมาทาที่หน้าผาก แย้มก็มีอาการชักกระตุกกระตุก แล้วก็บ่นว่าแม่หนูเจ็บหนูเจ็บ แล้วก็ แม่ก็ไล่ทุกคนออกไป ตบหน้าทุกคนไล่ออกไป แล้วอาการก็สงบขึ้น เพราะว่าตอนกลางวันผีตนนี้จะไม่ค่อยมี ฤทธิ์เดชเท่าไหร่ เพราะถ้ามีฤทธิ์เดชได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ลุงพุธก็ให้ทุกคนไปยืนที่กอไผ่และถามว่ากอไผ่เนี่ยตัดได้ไหม ก็ซึ่งกอไผ่เนี่ยพ่อจะเป็นคนหวงกอไผ่มาก ใครมาเอาตัดอะไรไม่ได้เลย แล้วหลังจากนั้น พ่อเดินมา พ่อก็บอกว่าทำเพื่อลูกตัดก็ได้ พอตัดไปได้สักพักปุ๊บ มีกลิ่นเหม็นเหมือนศพซากศพเน่าๆนะครับ กลิ่นแบบทุกคนไม่ไหวเลย แต่ยักษ์เป็นคนจิตใจแข็งมาก ก็ตัดเข้าไปถึงใน พอเห็นสิ่งนั้นเท่านั้นแหละ ทุกคนอ้วกอาเจียนออกมาเลยครับ เพราะสิ่งนั้นคือของเสียของเน่าของพวกเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ ที่มาทิ้งไว้ แล้วมันก็มีชีวิตชีวา ห้ามไปแตะมันเด็ดขาด แต่น้องยศก็ได้เอามีดไปสะกิดแล้วทำให้หยาดวิ่งมา ทุกคนก็จับไว้ หลังจากนั้น ลุงพุธก็ให้เผาทันที พอเผาเสร็จ จากที่หยาดเป็นคนเกรี้ยวกราดก็สลบไปทันที แย้มเป็นคนเกรี้ยวกราดก็สลบไปทันที หลังจากนั้น ลุงพุธก็ให้ทุกคนเตรียมรถไว้เพื่อจะพาแย้มไปโรงพยาบาล เพื่อจะไปให้ทันมือหมอทันที เพราะร่างกายของแย้มอ่อนเพลีย ต้องได้รับน้ำเกลือจากโรงพยาบาลและคุณหมอเป็นผู้ดูแล ลุงพุธก็บอกว่าใครเป็นคนใจแข็งที่สุดให้ขับรถไป หลังจากนั้นทุกคนก็ขับรถไป และผีตนนี้ก็มากวนใจสำหรับคนจิตอ่อน แต่ลุงยักษ์พี่คนโต ก็เป็นคนแบบไม่กลัวผีนะครับ ลุยๆไปเลย พอไปเจอผีก็ขับชนไปเลย แล้วผีมันก็เล่นจิตใจลุงยักษ์ทำให้ทุกคนตามัวตาฝาด ลุงยักษ์ ขับชนผีไป แล้วก็เอาปืนยิงผีไป แล้วพาทุกคนไปถึงโรงพยาบาลได้ พอถึงโรงพยาบาล แย้มรู้สึกตัวและเป็นตัวของตัวเอง พอถึงตอนกลางคืนที่โรงพยาบาล หยาดได้ยินเสียงว่าธี่หยดธี่หยด แย้มก็มีอาการเปลี่ยนไป จาก คนปกติกลายเป็นคนเหมือนถูกผีเข้าสิง แล้วก็พูดกลับมาว่า กูไปแล้วนะ พอหลังจากนั้นปุ๊บ แย้ม ก็มีอาการชักเกร็งชักกระตุกและสลบไป มีเลือดออกตามตัว แล้วในที่สุดแย้มก็เสียชีวิตลงในทันที พอหลังจากทำพิธีศพเสร็จ ลุงยักษ์พี่คนโต ก็ได้ไปทำลายศาลที่ต้นไทรเพราะว่าโกรธโมโหมาก ได้ทำการเผาและพูด อีกว่า มึงได้เจอกับกูแน่ และคาดว่าหนังเรื่องนี้ต้องมีภาค2อีกแน่ สรุปนะครับ เรื่องธี่หยด จากที่ ศึกษาข้อมูลมานะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าผีปอบ ที่มาเข้าสิงคน โดยจะหาร่างที่ตัวเองชอบและสมบูรณ์แบบในที่สุด และก็จะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ ก็เหมือนคนนะครับ ถ้าเจอบ้านใหม่ดีๆ ก็จะย้ายบ้านใหม่ทันที ผีปอบก็เหมือนกัน มันก็จะเล่นกับจิตใจคน มันจะไม่เอาร่างที่อ่อนแอมาเป็นร่างจริง และมันจะเอาร่างที่อ่อนแอเป็นร่าง จำแลงมัน ถ้าเห็นร่างคนไหนที่คนเหนือคนหรือสมบูรณ์ปุ๊บ มันจะเล็ง แล้วจะหาโอกาสที่ร่างนั้นอ่อนแอ แล้วไปเข้าสิง ทำการบังคับกินตับไตไส้พุงจนหมด และหลังจากนั้น เหยื่อก็จะตายไป นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับรีวิวความเป็นมาของ ธี่หยด แล้วก็ผีปอบในเรื่องธี่หยดนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ